พี่น้อง มาเบิ่งคลิปเด็ดนี่พี่น้อง คลิปเด็ดนี่ บักเขือข่อยเป็นอีหยังนี่พี่น้อง <laughs> มะเขือข่อยมันคืออีหยังนี่นะคะ นี่นะ วันนี้นะคะ มาเสนอคลิปเด็ดนะคะ เด็ดจริงๆ นะพี่น้อง คลิปเด็ดเด้อพี่น้อง นี่นะคะ คลิปเด็ดนะคะ เด็ดมะเขือพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งชัดๆ นะคะเพื่อนๆ ไหนๆ ก็เห็นแล้ว บักเขือ บักเขือเพื่อน เก็บเลย เก็บเลยนะคะเพื่อน บักเขือบ้าน Bai Buriram เด้อพี่น้อง เย็นนี้นะคะ เฮาสิกินป่นปลากระป๋องเด้อพี่น้อง นี่นะคะ ตำปลากระป๋องนะคะ ป่นปลากระป๋องพี่น้อง นี่มะเขือ มะเขือ มะเขือหลังบ้านหมู่เจ้า มา มาพี่น้องนี่ พอได้เด็ด พอได้เด็ดอยู่พี่น้อง บักเขือบ้าน Bai Buriram นะคะพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย นี่ วาย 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 เด็ดเข้าไป เด็ดเข้าไปพี่น้องนะ นี่นะ หลังจากที่ว่าหน้าหนาวบ่มีบักเขือกินพี่น้อง ข่อยสิบอกให้เด้อ บักเขือข่อยดกเติบอยู่เด้พี่น้อง ดกดกนะ ถึงลูกไม่งามนะ ถึงลูกบ่งามพี่น้อง มันก็ดกอยู่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวอีกจักหน่อยนี่ กินบ่หวาดบ่ไหวเลยพี่น้อง อีกจักหน่อยนี่สิกินบ่หวาดบ่ไหวเลยเด้อพี่น้อง ยิ่งต้นหน้าบ้านเนี่ยพี่น้อง ยิ่งต้นหน้าบ้านด้วยนะ เพื่อนๆ ป๊าด ต้นหน้าบ้านน่ะดกแฮงหมู่เจ้านะ นี่นะ ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ตอนนี้มันบ่ค่อยงาม เนื่องจากว่ามันเพิ่งสิผ่านหน้าหนาวมานะพี่น้อง มันเพิ่งสิผ่านหน้าหนาวนะ แต่ก็พอได้เด็ดอยู่พี่น้อง พอได้ป่นนะคะพี่น้อง บ่ได้หลายนะคะ พอได้ตำน้ำพริกนะพี่น้อง มา นี่แหละ มาเด็ดนี่แหละ คลิปเด็ด Bai Buriram วันนี้นะคะ เอ้ย คลิปเด็ด คลิปเด็ด บ่มีหยังหลายนะ เด็ดมะเขือนะคะ นี่ โอ้ย พี่น้อง เลิศสะแม่นแตนพี่น้อง ไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ คลิปข้างตัวของเรานี่แหละพี่น้องนี่เนาะ คลิปข้างตัวเฮานี่แหละพี่น้องนี่ นี่ เห็นบ่ พอได้ตำน้ำพริก